สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ เตียงหักรับต้นปีโก๊ะตี๋ ประกาศเลิกน้องกวาง หลังแต่งได้ปีเดียว นักแสดงตลกอารมณ์ดี โก๊ะตี๋เจริญพร อ่อนละม้ายหรือโก๊ะตี๋ อารามบอย ได้ออกมาประกาศแยกทางกับภรรยาสาวสวย กวางสุภัคจรุตานันท์ หลังแต่งงานกันในวันที่ 17 ธันวาคม 2567 ซึ่งรวมเป็นเวลา1 ปีนิดๆ โดยโก๊ะตี๋ได้ลงรูปในอินสตาแกรม พร้อมเล่าความในใจถึงการตัดสินใจในครั้งนี้ว่า ก่อนอื่นหนูต้องกราบขอโทษทุกๆคนที่หนูต้องขอแจ้งมาตรงนะครับ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมาหนูได้ตัดสินใจคุยกับน้องกวาง ถึงอนาคต และวิธีคิดต่างๆในการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันต่อไป แต่ด้วยตัวตนของหนูวิธีคิดของหนู หรือการกระทำของหนู รวมถึงอีกหลายอย่างที่อยู่รอบตัวหนู มันทำให้ความฝันของหนูและกวางคงเป็นไปได้ยากครับ ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่หนูแบกรับ มันมานานแสนนาน และมันกดดันคนข้างๆหนู และตัวหนูเองตลอดเวลา จึงทำให้หนูเผลอพูดคำแรงๆออกไป ซึ่งผู้หญิงน้อยคนจะรับได้ ซึ่งหนูรู้ตัวเองว่าหนูเปลี่ยนมันไม่ได้ เมื่อใดที่หนูตกอยู่ภายใต้ความกดดันแบบนี้ หนูก็จะทำและเป็นแบบนี้อีก หนูจึงบอกกับกวางว่าเราคงไม่ใช่คนที่จะเดินทางร่วมกัน และสร้างความฝันที่ตั้งใจกันไว้ได้สำเร็จ หนูขอพูดตรงนี้นะครับว่า การที่เราทั้งคู่ตัดสินใจแบบนี้ไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งกวางและหนูครับ มันคือทัศนคติล้วนๆครับ ปีขอบคุณกวางที่รัก ผู้ชายคนนี้และเดินร่วมทางกันมา 12 ปี